สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะฮะเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับกับการประกาศผลนะครับในสัปดาห์แรกของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว
คว้าดา ววันนี้นะครับผมถือเป็นวันแรกในการประกาศผลนะครับและในทุกๆวันอาทิตย์นะครับทุกสัปดาห์ผู้แข่งขันที่มีคะแนนน้อยที่สุด1คนจะไม่ได้ไปต่อกับเราและจะเป็นอย่างนี้ไปทุกสัปดาห์จนกว่าเราจะได้เดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยครับ
วันนี้ก็ต้องคอยติดตามต้องคอยลุ้นนะฮะว่าจะมีใครบ้างนะฮะที่ได้ไปต่อซึ่งมีได้เพียงแค่7คนเท่านั้นนะครับผมเอาละครับและอยู่ลุ้นกับเราแน่นอนนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับพี่โจพี่มาร์คพี่เพชรครับ
ครับผม สวัสดีครั
สวัสดีคร
บั
บลุ้นกับเราทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์ยังอยู่เราทุกสัปดาห์นะครับผม วันนี้จะเป็นวันที่ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจากจำนวนผู้แข่งขัน 20,000 กว่าคนทั่วประเทศและการคัดเลือกอย่างยาวนานจนเหลือ8คนสุดท้ายวันนี้ผู้แข่งขันจะเหลือเพียงแค่7คนเท่านั้น7คนจากพวกเขาเหล่านี้8คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว หมายเลขหนึ่งหนุ่มอีสานผู้มุ่งมั่นที่จะสานฝันให้ครอบครัวตูมตามยุทธนาเปื้องกลาง หมายเลขสองหนุ่มเหนือหน้าใสผู้ที่มาลายหัวใจคุณด้วยรอยยิ้มจูเนียร์กรวิกสงกิจบุญหมายเลขสามสาวหวานเสียงใสหัวใจแกร่งกวางกรวรรณสุทธิวงศ์ หมายเลขสี่สาวใต้ลูกครึ่งอิตาเลียนผู้มีอายุ15ปีเท่านั้นซิวี่ภาวิดามอริจิ หมายเลขห้าหนุ่มเหนือผู้มุ่งมั่นเพื่อความฝันอย่างไม่ยอมแพ้แอมสิริพงษ์ชูศักดิ์สกุลวิบูลย์ หมายเลขหกสาวเหนือมาเซอร์ที่ใครหลายคนหลงรักนพนายางกูล หมายเลขเจ็ดสาวน้อยหน้าใสผู้ที่มาสู้สุดใจเพื่อแม่ของเธอแอปเปิ้ลอินอานิกอินทรสูตรและหมายเลข8หนุ่มชาวไร่มาดนิ่งผู้ไม่ยอมทิ้งความฝันและครอบครัวเนสยุทธนากานิน ล้นหลามจริงๆวันนี้
ใช่แล้วนะฮะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะฮะการแข่งขันเนี่ยนะฮะเรียกว่าหลากหลายอารมณ์มากๆนะครับเราจะให้คุณผู้ชมได้ย้อนกลับไปชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ
หมายเลข1ตูมตามมาในเพลงเราสองสามคน
บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึกดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้
หมายเลข2จูเนียร์มาในเพลง In Love
อยู่กับเธอฉัน in love มันจะ in love ตั้งแต่เธอเข้ามา
หมายเลข3กวางมาในเพลงคนลืมช้า
แค่เกลียดตัวเองที่ลืมเธอ มันลืมเธอจดจำอะไรบ้าบอ
หมายเลข4ซิลวี่มาในเพลงเธอคือดวงใจของฉัน
เธอคือดวงใจของฉัน จากนี้ ฉันจะมีแค่เธอ
หมายเลข5แอมมาในเพลงอยู่คนเดียว
ก็เพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งกับตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดายมันปวดใจจะบอกใครก็ไม่ใช่
หมายเลข6โนตมาในเพลงภาษาดอกไม้
บอกคำเดียวว่ารัก รัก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 ไม่มีดอกไม้ให้ใคร
หมายเลข7แอปเปิ้ลมาในเพลงตุ๊กตาบลาย
Why to say goodbye แต่เอาไว้ได้อย่างใจไม่ใช่กัน
หมายเลข8เนสมาในเพลง 1 2 3 4 5 I love you
1 2 3 4 5 I love you 6 7 8 9 I love
และนั่นก็เป็นผลงานของพวกเขาทั้ง 8 คนนะฮะเมื่อวานนี้สำหรับการแข่งขันโจทย์เพลงฮิตในรอบปีนะครับเมื่อวานนี้ร้อยเสียงในห้องส่งนะฮะได้ทำการลงคะแนนกับพวกเขาแล้วเรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับอันดับที่ 1 ได้ไป 32 คะแนนนะครับน็อตครับ อันดับที่ 2 ได้ไป 16 คะแนนนะครับกวางครับผม อันดับที่ 3 นะครับมีคะแนนเท่ากัน 2 คนนะฮะได้ไปคนละ 13 คะแนนนะครับซิวี่แล้วก็เนสครับ อันดับที่ 5 ได้ไป 11 คะแนนนะครับก็คือจูเนียร์ อันดับที่ 6 ได้ไป 7 คะแนนนะครับแอมครับ และอันดับที่ 7 ได้ไป 5 คะแนนนะครับก็คือตูมตาม ส่วนอันดับสุดท้ายนะครับได้ไป 3 คะแนนนะฮะนั่นก็คือแอปเปิลนั่นเอง
นั่นคือคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งนะครับซึ่งคิดเป็น 10% ของคะแนนทั้งหมดและได้นำไปรวมกับ 90% จากการโหวตของคนไทยทั้งประเทศเรียบร้อยแล้วและอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราจะได้ทราบกันว่าใครจะเป็น7คนที่ได้ไปต่อครับ
ใช่แล้วนะฮะและในช่วงหน้านะฮะก่อนที่เราจะได้ทราบผลนะครับช่วงหน้าครับรุ่นพี่ศิษย์เก่าเดอะสตาร์มาได้2คนจ้า ลาลา
มากัน2คนเป็นคู่หูดูโอตอนนี้กำลังมาแรงมากเลยทีเดียว
ใช่
ผมรู้แล้วแหละว่าเป็นใคร
บอกไปเลยสิ
ฤทธิ์เกษนจ้า
นะฮะ ต้องอดใจรอนะฮะสักครู่เดียวกับเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้า
คนฟ้าคว้าดาว